นายกำลังชิมอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะแม่
เครปญี่ปุ่นมั้ง
เคฟญี่ปุ่น เคฟโตเกียว <laughs> ราคาอยู่ที่
ห้าร้อยห้า
ห้าร้อย ห้าร้อยห้าร้อยสิบเยนว่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบเยนนะครับส่วนเครื่องดื่ม coconut milk สามร้อยห้าสิบเยนนะครับ อากาศก็เย็นๆสบายๆจริงๆได้มีนมร้อนเนาะ บริเวณทุ่งดอกชิบะซากุระ แม่แม่แม่ดูนี่ แม่ ควันออกปากกันนะครับตอนนี้ หนาวมากเลยหนาวมากเลย
ありがとうございます
รอนี่ครับผมอ่ะ ขอขอโทษที่ยังไม่รอไปเรียบร้อยจากพอแล้วเนาะ กินเลยกินเลยแม่แม่ทำรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยเครปญี่ปุ่นกับ coconut milk รสชาติเป็นไงบ้างครับคุณนาย
โออิชิเน่
มีควันออกปากไหม <laughs> อร่อยไหมติดปากเลยเดี๋ยวเลียให้ ขายชากันด้วย
อร่อยอ่ะ
หืม เหรออร่อยแล้วหิว <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับกำลังจะเดินกลับไปแล้วนะครับอย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับ